เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอ plant hormone ในหัวข้อของ Ethylene ค่ะ อย่างแรกคือโครงสร้างของ Ethylene โดย Ethylene เป็นไฮโดรคาร์บอนประเภทอัลคีน ซึ่งมีพันธะคู่ระหว่างอะตอมคาร์บอน 2 อะตอมค่ะ คาร์บอนแต่ละอะตอมใช้พันธะคู่เพื่อเชื่อมต่อกัน โดยคาร์บอนแต่ละตัวจะอยู่ใน sp2 hybridization ทำให้เกิดมุมพันธะประมาณ 120 องศาค่ะ และมีพันธะซิกมา 1 พันธะ และพันธะพายอีก 1 พันธะในพันธะคู่ค่ะ
Site of Synthesis การผลิต Ethylene เกิดในไซโทพลาซึมของเซลล์ และเนื้อเยื่อที่ชราภาพหรือได้รับบาดแผล และเกิดขึ้นได้ทุกส่วนของพืช ทั้งที่ใบ ราก ลำต้น ก้าน ดอก ผล และเมล็ดค่ะ
Mode of action นะคะ 1. การกระตุ้นการส่งสัญญาณผ่าน Ethylene receptor เมื่อมี Ethylene เกิดขึ้นในเซลล์พืชโมเลกุลของ Ethylene จะจับกับตัวรับ Ethylene receptor ซึ่งอยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์ของอวัยวะเป้าหมาย ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับการส่งสัญญาณ 2. การกระตุ้นการแสดงออกของยีนทำให้เกิดกระบวนการทางสรีรวิทยาหลายอย่าง 3. การควบคุมกระบวนการต่างๆของพืช ตัวอย่างเช่น การสุกของผลไม้ โดย Ethylene กระตุ้นเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการสุกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสีกลิ่นและรสชาติ การหลุดร่วงของใบและผล โดย Ethylene กระตุ้นการผลิตเอนไซม์ที่ย่อยเซลล์ผนังของพืชทำให้เกิดการหลุดร่วง การงอกของเมล็ด และการยืดตัวของต้นกล้า โดย Ethylene มีผลต่อการกระตุ้นการเจริญเติบโตของต้นอ่อน โดยเฉพาะในสภาวะที่มีอุปสรรค 4. การควบคุมผ่าน Feedback Regulation Ethylene สามารถควบคุมการผลิตตัวเองได้ โดยกระบวนการ Positive หรือ Negative Feedback เช่น เมื่อมี Ethylene มากเกินไป พืชอาจลดการแสดงออกของยีนที่ผลิต Ethylene และในบางกรณี Ethylene สามารถกระตุ้นการผลิตตัวเองเพิ่มขึ้น เช่น ในกระบวนการสุกของผลไม้ค่ะ
Bioassays of Ethylene การทดสอบการเร่งการสุกของผลไม้ หรือ Fruit Ripening Assay ใช้กับมะเขือเทศ กล้วย อะโวคาโด หรือผลไม้ที่ตอบสนองต่อ Ethylene หลักการคือ Ethylene ช่วยเร่งกระบวนการสุกของผลไม้ กระบวนการทดสอบวางผลไม้ดิบไว้ในภาชนะปิด เติม Ethylene เข้าไป สังเกตการเปลี่ยนแปลงสี เนื้อสัมผัส และกลิ่นของผลไม้ สามารถใช้ Iodine Starch Test เพื่อทดสอบการสลายของแป้งในผลไม้ได้ค่ะ สำหรับวิธีที่ 2 การทดสอบการหลุดร่วงของใบ หรือ Leaf Abscission Assay ใช้กับใบของถั่วลันเตา หรือพืชที่ไวต่อ Ethylene หลักการคือ Ethylene จะกระตุ้นการสร้างเอนไซม์ในที่ทำให้เซลล์ใน Abscission Zone หรือ AS AC อ่อนแอและทำให้ใบหลุดร่วง กระบวนการทดสอบนำใบพืชมาแช่ในสารละลายที่มี Ethylene หรือสารกระตุ้นการผลิต Ethylene เช่น เอเทฟอน สังเกตการอัตราการหลุดร่วงของใบ
แอปพลิเคชันของ Ethylene การกระตุ้นการสุกของผลไม้ เช่น ฉีดพ่นเอทิฟอนเพื่อเร่งการสุกของมะม่วงและกล้วยในเชิงพาณิชย์ ใช้ก๊าซ Ethylene ในห้องเก็บผลไม้เพื่อให้สุกพร้อมกัน ใช้เอทิฟอนเพื่อให้ต้นสับปะรดออกดอกพร้อมกันเพื่อเพิ่มผลผลิตในการเกษตร พ่น Ethylene เพื่อให้ฝ้ายหลุดจากก้าน สะดวกต่อการเก็บเกี่ยว และนี่คือ Production Team ของเราค่ะ นางสาวกฤษฎาพรขอเกียรติวงศ์เลขที่ 2 นางสาวปุญญิสา พึงประภาเลขที่ 4 นางสาวพนาลีสุรกิจเลขที่ 5 นางสาวรัศรันหวังเลขที่ 6 ทุกคนทำหน้าที่หาข้อมูล ทำสไลด์ และนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ